สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวานจะมารีวิว ปัตตาเลี่ยนตัดขนหมาค่ะ ยี่ห้อ Kemei ค่ะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนายแบบของเราก็คือโรเจอร์นั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะไปหาโรเจอร์นะคะ เราจะเปิดดูก่อนว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างค่ะ วันนี้มาแบบเอาจอนะคะ เพราะว่าตัดขนหมานะคะ เปิดมานะคะก็มีคู่มือนะคะ นี่ปัตตาเลี่ยนยี่ห้อ Kemei นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็แต่เล็บหมาด้วยนะคะ มีแถมมาด้วยนะ แล้วก็มีน้ำยาตัวนี้น้ำยาเอาไว้เวลาใส่ใบมีดเขานะคะ ตอนเราตัดเสร็จนะคะ มีที่ชาร์จนะคะ มีตัว นี่ค่ะ เป็นหัวปัตตาเลี่ยนนะคะ เบอร์ต่างๆนะคะ มีเบอร์ อะไรเนี่ยหนึ่งทับแปดหนึ่งอ่ะสี่หุน มีสิบมิลหกมิลนะคะ มีสี่ตัวนะคะ แล้วก็มีหวีนะคะ หวีกับตะไบให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีแปรงนะคะ เอาไว้เวลาที่ปัดนะคะ ตัวปัตตาเลี่ยนเขาตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัวครอบหัวมาด้วยนะคะ สามารถแกะออกได้นะคะ แล้วก็มีตัวปรับระดับตัวนี้ มันจะสามารถ เลื่อน ตัวใบมีดเนี่ย ขึ้นลงได้นะคะ ก็เหมือนเป็นบล็อกตัวหนึ่งนั่นแหละ แต่เราก็มีบล็อกใส่แยกด้วย เดี๋ยวเราไปหาโรเจอร์กันเลยค่ะ โรเจอร์ครับ มานี่แล้ว ไป ไม่ต้องหลบ เจ้าไปกินขนมปะไปกินขนมปะมาแล้วแล้วมากินขนมแล้ว มาแล้วมาแล้วมากินขนมแล้ว มาแล้วมาแล้วมากินขนมมากินขนมหลอกหมาค่ะหลอกหมา นี่ค่ะมานี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ตอนนี้โรเจอร์เราก็พร้อมแล้วนะคะ มาแบบไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่าปัตตาเลี่ยนอันนี้อันใหม่นะคะ อันเก่าเขาจำได้แต่อันเก่ามันเสียไปแล้วนี่เราซื้อมาใหม่ เดี๋ยวมาเริ่มตัดขนโรเจอร์กันเลยค่ะ เราจะใส่เบอร์สีให้โรเจอร์นะคะ เจเจอครับ มานี่ครับ นั่งเลย เจเจอนั่งเลย นี่ก็จะมีปัตตาเลี่ยนบอกนะคะ บอกระดับด้วยนะคะ โอ้ ยอดมากค่ะ นี่คือโรเจอร์นะคะ นางหลับให้ให้เราตัดขนเลยนะคะ นางกำลังฟินมากเลยนะคะ เราตัดต่อก่อนเราเปลี่ยนหัวปัตตาเลี่ยนก่อน ในที่สุดนะคะก็เสร็จแล้วค่ะโรเจอร์เป็นหนุ่มเกาหลีแล้วนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกว่าจะตัดได้นะคะโดยเฉพาะตรงหน้านี่ตัดยากมากเลยค่ะ เรามาดูหมาตัวใหม่กัน หมาตัวใหม่ไฮไฟครับ เฮ้ รอแล้วครับ ดูนะคะผลงานนะคะ ติ้งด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 ิ้ง ดิ้ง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  นี่คือขนที่ตัดเมื่อกี้นะคะ ไป เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เครื่องตัดขนหมา Kemei นะคะ ก็เปลี่ยนหมาตัวเก่าให้เป็นหมาตัวใหม่ค่ะ อย่างโรเจอร์นะคะ ตอนแรกทนทรมานกับการที่ขนรุงรังมานานนะคะ เจ้าของนี่แหละทรมานเวลาไปวิ่ง เพราะช่วงนี้ฝนตกด้วยนะคะ ขี้ดินขี้โคลนก็ติดขานะคะ วันนี้ชดใช้แล้วค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อุ้ย